สวัสดีเจ้า มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม 2565 เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาของตะวากันก่อนนะเจ้า ตะวานี้ที่ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นบางพื้นที่เจ้า โดยมีรายงานฝนสูงสุดของภาควัดได้ 21.1 มิลลิเมตร ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 34-38 องศาเซลเซียส โดยมีรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 38.3 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ประเทศไทย และทะเลอันดามัน เยียะหื้อภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองได้เป็นบางแห่งเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ที่ภาคเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ในระยะนี้ภาคเหนือของเฮามีฝนน้อยลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป็นบางแห่งเจ้า ส่วนในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อน ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศดังกล่าวไว้ตวยนะเจ้า และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน